คุณอยู่กับทำลายกองดองพอดแคสต์ สวัสดีครับ หนังสือที่เราจะมารีวิวกันในพอดแคสต์นี้นะครับ เป็นเรื่องของการทำความสะอาดบ้านครับ ชื่อเต็มๆของหนังสือเล่มนี้จริงๆ คือ วิทยาศาสตร์ของการทำความสะอาดบ้านเนาะ เป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดย เราเป็นคนที่ จะบอกว่าชอบทำความสะอาดบ้านไหมก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่าต้องทำความสะอาดบ้านเองอยู่แล้ว เพราะว่าโอเคอยู่บ้านเนาะไม่ได้มีแม่บ้านหรืออะไร เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดนั้นก็เป็นเรื่อง ปกติหรือทั่วๆไปที่เราทำกันเนาะแต่ที่เราซื้อหนังสือเล่มนี้มาจริงๆซื้อมาเป็นปีแล้ว <laughs> ปีแล้วก็อ่านจบมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าการทำความสะอาดบ้านอ่ะมันเหมือนเป็น งานอดิเรก ส่วนหนึ่งนะสำหรับส่วนตัวนะแล้วเหมือนการนั่งทำสมาธิอะไรสักอย่างทำให้แบบเรามีจดจ่ออะไรอย่างเงี้ยเราหลีกพ้นจากพวกมือถือหรืออะไรพวกนี้ได้แล้วทำความสะอาดบ้านมันก็เพลินดีแล้วก็เป็นเรื่องของสุขอนามัยด้วยเนาะ ที่เราเห็นแบบตรงนี้ปุ๊บอะ รู้สึกแบบอยากเอามาอ่านเหมือนกัน <coughs> โอเคซึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับจริงๆเขามีหลากหลายหมวดหมู่เนาะ ว่าด้วยหลายๆอย่างเช่นการทำความสะอาดบ้าน แบบว่าทำความรู้จักกับเชื้อโรคอะไรพวกนี้ทำยังไงให้เชื้อโรคในบ้านอ่ะ ไม่ได้อยู่กับเราไปนานๆแล้วก็เคล็ดลับในการทำความสะอาดบ้านรู้จักของการคราบสกปรกหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าที่เราจะมาเล่ากันวันนี้เนาะเราจะ คัดมาเป็นบางตอนที่รู้สึกว่าอ่านแล้วรู้สึกมันน่าจะมาแบบเหมือนกึ่งรีวิวว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าเห็นด้วยค่อนข้างเยอะเลย โอเค เรื่องแรกกันเนาะก็คือทำความรู้จักกับฝุ่นให้มากขึ้นนะเนาะ ในหนังสือเล่มนี้ครับเขาพูดถึงฝุ่นนะเนาะ ฝุ่นในที่นี้คือเป็นฝุ่นแบบทั่วๆไปฝุ่นใหญ่ๆก่อนนะครับ ก็คือ <coughs> ฝุ่นเนี่ยมีแหล่งกำเนิดจากไหนได้บ้าง อันดับแรกเลยก็คือเป็นแหล่งกำเนิดจากเส้นใยของเสื้อผ้าที่นอนหมอนอะไรพวกนี้ครับก็จะเป็น พวกเส้นใยของพวกนี้เนาะอันที่สองคือเป็นเส้นใยที่ฝุ่นที่มาจากมนุษย์ก็คือพวกเศษไขมันจากผิวหนังเส้นผมเส้นขนที่หลุดร่วงของคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือฝุ่นที่มาจากนอกบ้านอันนี้อาจจะรวมทั้ง PM 2.5 ด้วยฝุ่นภายนอกแล้วก็เศษดินทรายที่ติดมาจากรองเท้าหรือการเราเข้ามาจากภายนอกเข้ามาในบ้านเนาะ อันเนี้ยแล้วเขาบอกว่า เมื่อเราทำความสะอาดเนาะจะเห็นจริงๆว่าฝุ่นมันหายไปโดยเฉพาะการใช้ไม้กวาดหรือเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วอะฝุ่นไม่ได้หายไปไหนทั้งหมดใช้คำว่าไม่ได้หายไปไหนทั้งหมด คือหมายความว่า ตอนเราทำความสะอาดฝุ่นมันจะฟุ้งกระจายในขณะที่เราทำความสะอาดนั้นอยู่ทำให้เราอะเหมือนมองไม่เห็น คือเราจะเห็นฝุ่นก็ต่อเมื่อมันตกลงมาสู่พื้น นั่นหมายความว่า เมื่อเราทำความสะอาดอะแล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเราจะเห็นฝุ่นอะ ที่แท้จริงอะ หล่นมาที่บนพื้นนะเนาะ โดยเฉพาะเนี่ยฝุ่นอะ จะรวมกันเป็นจุดๆโดยเฉพาะที่ที่เขาสังเกตเนาะก็จะมีดังนี้อันดับแรกเลยคือ รอบๆเฟอร์นิเจอร์ครับ สองก็คือมุมบริเวณโถงทางเดิน แล้วก็ อันดับที่3ก็คือ บริเวณใต้เครื่องปรับอากาศเนาะแล้วก็ใกล้พัดลมระบายอากาศ ต่อมาคือพวกใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นพวกโทรทัศน์เหมือนตรงนี้มันมีพวกไฟฟ้าสถิตอยู่ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นริมผนังห้อง ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกเลยว่าฝุ่นมันจะดูมีปริมาณเท่าเดิมก็จริงแต่ว่าพอมันกระจุกตัวมันจะมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะเนาะ ซึ่งหลักการทำความสะอาดในหนังสือเล่มนี้ คือการรวบรวมคราบสิ่งสกปรกแล้วก็เก็บกวาดสิ่งสกปรกออกไปก็คือตัวฝุ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะ แทนที่เราจะทำความสะอาดบ้านทั้งหลังเพื่อกำจัดฝุ่นใช้คำว่าทั้งหลังอะเนาะ ในความเป็นจริงให้เน้นส่วนที่เราแจ้งมาเช่นรอบเฟอร์นิเจอร์มุมโถงทางเดินใต้เครื่องปรับอากาศ ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ริมผนังห้องอะ ตรงที่ฝุ่นกองกันอะเพราะว่า เราจะได้เบาแรงกว่าด้วย แล้วก็ต่อมาเนาะยังอยู่เรื่องฝุ่นอยู่แต่ว่าวิธีการใช้ วิธีการเลือกเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ข้อเสียในการใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่น อันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะเนาะ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อีกอย่างหนึ่งเลยของคนทำความสะอาดบ้านเลยทีเดียวเนาะ ซึ่ง มันช่วยประหยัดแรงแล้วก็ทุ่นแรง ของคนในการทำความสะอาดที่ต้องทำเดิมๆซ้ำๆเช่นการดูดฝุ่นอะเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยครับ สามารถถูพื้นซักผ้าถูให้ด้วยแล้วก็เอาฝุ่นไปเก็บทิ้งที่แท่นได้ด้วยอันนี้จริงนะส่วนตัวใช้อันนี้แอบไม่ได้เนียนขายหรืออะไรให้เขานะก็คือ พอใช้อยู่จริงๆชื่อRoborock S7 Max V Ultra ตอนนี้รู้สึกจะมีรุ่นใหม่แหละเป็น S8 อันนี้เราเคยรีวิวแล้วในบล็อกของ rabbitor.net เนาะลองไปหาอ่านกันได้เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นิดหนึ่งในบล็อกนะลองเข้าไปอ่านดู ตรงเนี้ยบอกเลยว่าใช้งานดีมาก <laughs> แบบทำทุกอย่างเองมีเราแค่เรามีหน้าที่คือเติมน้ำเอาน้ำเสียไปทิ้งแล้วก็เอาฝุ่นที่เขาดูดมาไปทิ้งนานๆทีหนึ่ง อ่ะเราวนกลับมาเข้าที่หนังสือเหมือนเดิม หนังสือเนาะก็ยังว่าด้วยว่าเฮ้ยแต่หุ่นยนต์ทำความสะอาดเนี่ย หุ่นยนต์ดูดฝุ่นโดยทั่วๆไปก็จะมีจุดบกพร่องอยู่3อย่างใหญ่ๆด้วยกัน อันดับแรกเลยคือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นส่วนมาก มีช่องระบายลมอยู่ใกล้พื้นครับดังนั้นเมื่อเวลาทำงานนะเนาะ ก็ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายในอากาศอันเนี้ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิก็เรียกว่าต้องเป็นเรื่องจริงแหละเพราะว่าหุ่นยนต์นะมันก็เตี้ยถูกปะ การมีช่องระบายลมอ่ะมันส่วนใหญ่มันก็อยู่ใกล้พื้นทั้งหมดอ่ะรุ่นไหน ที่ว่า ใกล้มากก็คืออยู่ข้างใต้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยู่ตรงนั้นหรอกเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เป็น ไว้ดูดฝุ่นกลับเข้าไปใช่ปะแล้วก็ไหนจะมีล้อมีอะไรส่วนใหญ่จะไม่อยู่เลยแต่มันจะอยู่ข้างๆอ่ะหุ่นยนต์พวกดูดฝุ่นอะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่ข้างๆก็ยังถือว่าใกล้พื้นอยู่ดีเนาะมันก็ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายในอากาศได้เวลามันทำงานมันก็ต้องมี มอเตอร์ในการดูด ต่อมาข้อที่2หุ่นยนต์ดูดฝุ่นน่ะ ไม่สามารถที่จะดูดฝุ่น ที่เกาะลงบนพื้นผิวเพราะว่าความชื้นแล้วก็ไฟฟ้าสถิตได้อันเนี้ยส่วนตัวเนี่ยอันนี้เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวนี้ที่เขาเขียนไว้เนาะแต่ข้อคิดเห็นส่วนตัวของเราอ่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงในระดับหนึ่งนั่นหมายความว่า เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ที่ดูดฝุ่นอย่างเดียวไม่ได้ถูกอ่ะ เพราะว่าหุ่นยนต์ที่ดูดฝุ่นอ่ะก็คือจะดูดฝุ่นที่มันแห้งใช่ไหมล่ะและให้มันเข้าไปในเครื่อง แต่ ฝุ่นที่มันมีความชื้นเกาะมันจะดูดได้ยากกว่าอยู่แล้วแต่ถ้ามีฟังก์ชันพวกการถูพื้นสั่นถูพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้ส่วนหนึ่งอ่ะฝุ่นที่ เกาะเพราะว่าเป็นความชื้นอ่ะก็ช่วยได้ค่อนข้างโอเคนะสำหรับเรา ต่อมาข้อที่3ข้อบกพร่องของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นข้อที่3ก็คือ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นหลายรุ่นเนาะ ยังไม่สามารถทำความสะอาดบริเวณมุมห้องได้ดีพอ อันนี้ครับ ค่อนข้างจริงส่วนตัวหลังจากที่ใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะเนาะอันนี้ค่อนข้างจริงนะเพราะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะมีข้อจำกัด บางอย่างก็คืออย่างที่บอกไปว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หุ่นยนต์อ่ะมันเข้าไปถึงมุมนะแต่ว่าการทำความสะอาดที่เป็นเขาเรียกว่าอยู่มุมห้องอ่ะ เข้าใจแหละว่าด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไปได้ไม่ลึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ เราอะสังเกตเวลาเราแบบว่าเฮ้ยไปเอามือไปลูดข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันมีฝุ่นอยู่บ้างนิดหน่อยตามมุมห้องเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่รู้สึกว่ามันก็ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในระดับหนึ่งของหุ่นยนต์แต่ว่าพวกกลางห้องหรือว่าพวกที่แบบ มันเขาเรียกสิ่งที่เราต้องทำทุกวันอ่ะมันช่วยทุ่นแรงเราได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ในหนังสืออ่ะ เขาพอเขาย้ำจุดบกพร่องอ่ะเนาะว่าบกพร่องแรกก็คือเมื่อมีช่องระบายลมอยู่ใกล้พื้นนะเนาะ จำได้ไหมเมื่อกี้ที่เราเล่าไปแล้วฝุ่นมันก็จะเวลาทำความสะอาดฝุ่นมันก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศใช่ป่ะ เมื่อหุ่นยนต์ทำความสะอาดเสร็จแล้วสักพักหนึ่งฝุ่นมันก็จะลงมาที่พื้นเหมือนเดิม แต่ปริมาณมันก็จะน้อยลงแหละ เพราะฉะนั้นนะเขาก็เลย บอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดครั้งสุดท้ายด้วยตัวเองด้วย เช่น เมื่อกี้ลืมแล้วหรือยังว่าเราให้เราดูดฝุ่นหรือว่าฝุ่นมันจะกองอยู่ตรงไหนก็คือมุมห้องใช่ไหม รอบเฟอร์นิเจอร์รอบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย ก็แนะนำให้ทำตรงนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บ ฝุ่น แต่ส่วนตัว <laughs> บอกถ้าเก็บฝุ่นไหมเก็บนะแต่ว่าไม่ได้เก็บทุกวันเหนื่อยมาก <laughs> คือเราก็จะเก็บแค่เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แบบวีคนึงเมื่อก่อนคือเราทำแบบ 2-3 วันทำครั้งดูดฝุ่นทางบ้านนะครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฝุ่นมันก็เยอะจริงๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยพอมีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วอ่ะ ฝุ่นมันไปกองอยู่ริมๆอ่ะจริงแล้วก็แต่ว่าเราก็ใช้เวลาแทนที่จะแบบ 2-3 วันทีนึงเราจะกลายเป็นความถี่เหลือแค่เดือนโทษที เดือนนึงครั้งนึงก็ไม่ไหวเนาะสัปดาห์นึงครั้งนึงเท่านั้นเอง แล้วก็วิธีการเลือกเครื่องดูดฝุ่นเมื่อกี้เป็นหุ่นยนต์เนาะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วพวกนี้เขาบอกจุดบกพร่องไปแล้วแล้วก็บอกวิธีการเลือกใช้เครื่องดูดฝุ่นเขาในหนังสือก็แนะนำว่ามีอยู่2อย่างก็คือควรจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายข้อ2คือช่องระบายลมควรอยู่เหนือจากพื้นในตำแหน่งที่สูงเดี๋ยวนี้เครื่องดูดฝุ่นน่ะ จะอยู่ข้างบนบนหมดแล้วเนาะไอ้เครื่องระบายลมอ่ะก็ เห็นปะเขาก็เหมือนยังเน้นย้ำอยู่ว่าช่องระบายลมมันทำให้ฝุ่นกระจายใช่ปะเมื่อมันอยู่จากตำแหน่งพื้นในที่สูงมากๆมันทำเขาเรียกว่าอะไรมันไม่รบกวนฝุ่นตอนที่เราจะดูดอ่ะ แล้วก็การที่มันเป็นแบบไร้สายปุ๊บเนี่ย ข้อดีของมันก็คือ มันสายก็จะไม่เกะกะแล้วก็ไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายด้วยแล้วก็มีเคล็ดลับอีกนิดนึงครับว่า การขยับหัวดูดฝุ่นนะเนาะแนะนำให้ทำเขาเรียกราบไปกับพื้นก็คือไม่ทำให้หัวมันกระดกกระเดิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้การดูดฝุ่นของเครื่องดูดฝุ่นมีประสิทธิภาพแล้วก็ขยับด้วยความเร็ว 5-6 วิต่อ1เมตรนะโอ้เขาก็พูดเป็นตัวเลขแล้วก็คือขยับหัวดูดในไม่ช้าไม่เร็วเกินไปคือประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าขยับหัวดูดเร็วไปก็ทำให้ฝุ่นมันฟุ้งแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดแบบไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง แล้วก็ หัวข้อต่อมาเนาะ การที่ ทำความสะอาดเนี่ย เขาแนะนำมากๆว่า คุณจะต้องตั้งเป้าหมาย ว่าจะทำถึงแค่ไหน เพราะว่า ความสามารถแล้วก็พลังงานของแต่ละคนอ่ะมีจำกัด เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายปุ๊บในการทำความสะอาดบ้านอ่ะ มันจะทำไปเรื่อยๆแล้วมันเหนื่อย มันเหนื่อยมากเหมือนการทำที่ไม่มีจุดสิ้นสุดอะเนาะเหมือนเราเวลาเราทำงาน เราทำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแต่คนเลยนะบางคนจะ ใช้เป็นเวลาใช่ปะจุดมุ่งหมายคือเป็นเวลาทำแค่ชั่วโมงเดียวเสร็จพอ บางคนทำเป็นเพราะเอาเป้าหมายอย่างเดียวเช่นวันนี้ฉันจะดูดฝุ่นอย่างเดียวพอวันนี้ฉันจะล้างห้องน้ำอย่างเดียวพอไม่ทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าการที่เราแบบพอเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายปุ๊บอะ มันมีอันนี้ข้อเสียมันก็คือ เขาเรียกทำความสะอาดไปแล้วก็หงุดหงิดไปเพราะว่ามันเหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วมันเหมือนไม่เขาเรียกมันไม่เสร็จสักทีอ่ะมันเหมือนแบบ แต่เอาเข้าจริงนะครับว่างานบ้านเนี่ยการทำสะอาดบ้านอ่ะมันไม่มีวันจบมันต้องทำไปแบบวนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเราตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยก็จะช่วยให้ตรงเนี้ยดีขึ้น ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายอย่างที่บอกไปทำงานไปแล้วหงุดหงิดไปแน่นอนมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ทำความสะอาดเนี่ย โทษทีการเราทำให้เราไม่ชอบการทำความสะอาดบ้านก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ ข้อดีมันก็ยังมีอีกก็คือทำให้เราไม่ทำงานเกินขีดความจำกัดของตัวเอง แล้วเขาก็แนะนำอีกว่าเราควรทำความสะอาดวันละเล็กวันละน้อยก็เพียงพอแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเป็นความสำเร็จอะ little success นิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเกิดแรงจูงใจในความทำความสะอาดครั้งต่อๆไป อันเนี้ยเป็นประสบการณ์จริงๆของตัวเองเหมือนกันว่า เฮ้ยเราเอามาใช้แล้วรู้สึกว่ามันเรื่องจริงนะ คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหบ้าทำความสะอาดขนาดนั้นแต่รู้สึกแบบการทำความสะอาดแต่ละครั้งหรือในแต่ละที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า มันไม่เหนื่อยเกินไป มันทำแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เสร็จอย่างที่เราบอกคือ อ่ะวันเสาร์เราจะตั้งไว้เลยว่าเราจะล้างห้องน้ำอย่างเดียว ถูกไหมเราก็จะทำแค่ล้างห้องน้ำจริงนะโอเค ทำล้างห้องน้ำแค่นั้นไม่ทำอย่างอื่น และอ่ะวนมาอีกเสาร์หนึ่งเสาร์ถัดมาก็จะไม่ได้ล้างห้องน้ำละอาจจะเป็นดูดฝุ่นใช่ไหมดูดฝุ่น แล้วก็จะมาเป็นวันอาทิตย์ต่อมาถ้าวันไหนเราว่างไม่ได้ไปไหนเนี่ยอาจจะมีเช็ดกระจกเราก็ได้เช็ดกระจกอย่างเดียวนะไม่ทำอย่างอื่นเลยเช็ดกระจกก็เช็ดกระจกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำรู้สึกว่า มันทำแล้วมันก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในบ้านให้เสร็จภายในวันเดียวอ่ะ อันเนี้ยครับ พอเราอ่านหนังสือเล่มเนี้ยวิทยาศาสตร์ของการทำความสะอาดบ้านแล้วได้อะไรบ้างเนี่ย เรารู้ถึงเรื่องของ รู้จักเกี่ยวกับเรื่องสิ่งสกปรกมากขึ้นเนาะจริงๆในหนังสือเขาจะมีอธิบายละเอียดนะ ว่า คราบแบบนี้เกิดมาจากอะไรคราบสีดำสีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ วิธีการทำความสะอาดคราบพวกนี้ใช้อะไรบ้างอันนี้ต้องลองไปอ่าน ค่อนข้างดีแล้วก็มีรายละเอียดเยอะแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อกำจัดเชื้อโรคอะไรบ้างเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้ครับก็จะมีบอกเพราะว่าการจุดมุ่งหมายของการทำความสะอาดบ้านนอก เหนือจากว่าทำให้บ้านมันดูเรียบร้อยดูสะอาดแล้วอ่ะ มันช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ด้วย แล้วก็การทำความสะอาดอย่างถูกต้องจริงๆมีหลายอย่างมากๆเลยแบบผ้าคีริ้วอ่ะห้ามเปียกนะ จริงๆคือผ้าคีริ้วห้ามเปียกเพราะว่า ยิ่งถูแล้วมันกลายเป็นยิ่งสกปรกถึงมันยิ่งสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ควรวางยังไงเพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะเพื่อไม่ให้แบบฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะค่อนข้างดีเลยแนะนำว่าใครที่เป็นคนรักบ้านใช้ว่ารักบ้านในระดับหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาด อยู่แล้วอะไรเงี้ยแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ครับไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ